ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลทันเนียนคัพคู่ระหว่างไทยเจอกับทางเมียนมาชิงที่ 3 ทันเนียนคัพ U19 ปีในครั้งนี้ โดยศึกฟุตบอลทันเนียนคัพ U19 ปี 2022 นัดชิงที่ 3 ช้างศึกทีมชาติไทย U19 ปี ต้องมาพบกับทางเมียนมาหลังจากที่ทั้งสองทีมพลาดท่าพ่ายแพ้กันมาในเกมล่าสุดที่สนามบินเดืองบ่ายวันพฤหัสบดีคือวันนี้นะฮะเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนั่นเอง โดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มจากทางฝั่งทางทีมชาติไทยกันก่อนก็แล้วกันโดยกันนี้ทักบดอบาริโลกราเซียหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย U19 ปีนำทีมชุดนี้มาโดยเปลี่ยนแปลงนักเตะประมาณ 9 คนและน่าจะเป็นการทดลองทีมพร้อมกับให้โอกาสทุกคนในการทดสอบตนเองในทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งเป้าหมายหลักก็คือการเตรียมทีมสำหรับชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่โอมานอย่างไรก็ตามจากการพ่ายแพ้เวียดนามมาในเกมล่าสุด 0-1 ทำให้เกมนี้ทัพช้างศึก U19 ปีจะเป็นต้องเก็บชัยชนะให้จงได้เพื่อทำผลงานในรายการนี้ให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้โดยคาดกันว่าเกมนี้เขาคนนี้พร้อมส่งนักเตะแกนหลักลงสนามในเกมนี้นำทัพมาโดยณรงค์ศักดิ์เนืองวงศาคณะคำยกธวัชชัยอินทประโคนและก็กสิดิษฐ์กระสิน โดยกันนี้ทั้งสองทีมต้องมาลงเล่นนัดชิงที่ 3 หลังแพ้กับทางคู่แข่งมาในนัดล่าสุดนะฮะอย่างไรก็ตามคาดกันว่าทัพช้างศึก U19 ปีจะสามารถเอาชนะเมียนมาไปได้อย่างฉิวเฉียดในช่วงบ่ายของวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วไปให้กำลังใจติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด U19 ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ ฟุตบอลอายไหมบอลไทยปีเดียวแพ้เวียดนามครบทุกชุดเลย โดยผลการแข่งขัน U19 ปีทีมชาติไทยแพ้เวียดนาม 1-0 ในรายการทันเดียนคัพกระเด็นตกรอบไปปันหมาดนะฮะถัดมาเพียงแค่วันเดียวชุด U16 ปีโดนเวียดนามอัดไปอีก 2-0 จอดป้ายแค่รอบรองชิงแชมป์อาเซียนเท่ากับว่าในรอบปฏิทินปี 2022 ระดับเยาวชนนับถอยหลังถึงต้นปีไทยแพ้เวียดนามครบทุกชุดแล้วชนิดที่ว่าเจอกันยุคนี้เราเอาชนะเขาไม่ได้เลยเริ่มจากวันที่ 15 กรกฎาคม ศึกชิงแชมป์ U19 ปี 2022 ชิงแชมป์อันดับ 3 แพ้ดวลจุดโทษไป 3-5 วันที่ 10 กรกฎาคมเสมอกัน 1-1 U19 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 2 มิถุนายนเสมอกัน 2-2 U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบแบ่งกลุ่ม วันที่ 12 พฤษภาคมแพ้ไป 0-1 ใน U23 ปีรอบชิงชนะเลิศในศึกซีเกม วันที่ 16 กุมภาพันธ์แพ้ไป 0-1 U23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 รอบชิงชนะเลิศและวันที่ 22 กุมภาพันธ์แพ้ไป 0-1 ชุด U23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2022 รอบแบ่งกลุ่มเช่นเดียวกันนะ โดยทุกครั้งที่แพ้จะมีเหตุผลนานับประการรวมตัวกันน้อย ลูกครึ่งยังต้องปรับตัวสโมสรไม่ปล่อยบอลลีกไม่เลื่อนจะดูเหมือนเตะแต่ละครั้งเราไม่เคยพร้อมกันสักที แพ้ซ้ำแพ้ซากจนแฟนบอลเกิดความรู้สึกว่าก้าวข้ามไม่จำเป็นจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งมันจำเป็นหรือไม่ที่เราต้องแพ้ตลอดสร้างเด็กไปด้วยชนะไปด้วยไม่ได้เลยหรือไงการแพ้กลับมาแบบนี้แล้วยังไงต่อแผนงานระยะยาวเป็นยังไงระดับU23 ปีจะเตะคัดโอลิมปิกกันปีหน้าแล้วยังไม่รู้นะว่าใครจะคุมแพ้แล้วไม่เห็นอนาคตมองไปที่ทางไหนก็มีแต่เรื่องวังเวง แฟนบอลเริ่มรู้สึกอายไม่ได้แชมป์ซีเกมไม่เป็นไรมั้งเล่นบ้านเขาตกรอบแรกชิงแชมป์เอเชียเอาหน้าตัวนอกเยอะใช้เวลาปรับตัวหน่อยหรือแพ้ลาว 0-2 เอ๊ะมันชักยังไงแล้วนะแพ้เวียดนามชิงที่3เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วขนาดคอมเมนต์แฟนบอลยังงงนะฮะซับบาดอร์บาริโลกราเซียเพิ่งแพ้มาอย่างนั้นทำไมยังทำได้ทำทีมต่อส่งทีมที่ไม่พร้อมมาแพ้อีกในทันเนียนครับรวมตัวกันสนามบินและก็มาเจ็ดเลยแถมแพ้เวียดนามซ้ำสองตกรอบแรกอีกครั้งซักบาดอร์ยังขอแก้ตัวในคัดเลือกเอเชียปรากฏว่ามั่นใจว่าเก้าอี้ยังเหนียวโทษทีนะเป็นผมผมไม่เอาตั้งนานแล้วเพราะอยู่กับฟุตบอลไทยมา7ปียังไม่เคยทำทีมชุดไหนได้แชมป์เลย โดยกันนี้เรามาตัดเกรดสอบซักบาดอร์กันดีกว่าว่าเขาผ่านไหมในทีมชาติไทยชุดU19 ปี โดยอันนี้คิดในใจนะแต่อาจจะคิดดังไปหน่อยถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทคือขาดทุนเจ๊งทุกปีแต่ก็เอ๊ะพวกหัวหน้าเซลล์พวกผู้จัดการฝ่ายขายเขาอยู่กันได้อย่างไรจากเมื่อก่อนเคยบุกไปเถียงกับเวียดนามว่าใครเก่งกว่ากันจนเดี๋ยวนี้ไม่กล้าไปปากดีกับเขาแล้วเพราะมันก็แพ้จริงไม่มีอะไรไปเถียงเขาได้เลยนักเตะเวียดนามเดี๋ยวก็เนียนี้นะฮะร่างกายหนาปึกเมื่อถามว่านี่นักบอลหรือรูปเกมเห็นชัดเจนว่าเขามีการซ้อมมาแพ้บ้างเรียกจังหวะฟุตบอลแต่แพ้ทั้งปีแบบนี้มันต้องอายได้แล้วมันควรต้องส่งทีมไปชนะบ้างไม่ใช่แพ้กลับมาแล้วบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่ง โดยแพ้แบบนี้คือพอใจแล้วใช่ไหมว่าไม่ว่ากันตะโกนจนเสียงแหบเสียงแห้งเมื่อแฟนบอลไร้ความหมายก็คงต้องก้มหน้าก้มตาเชียร์กันต่อไปแน่นอนครับในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ Chapecoense เซอร์ไพรส์คว้าแข้งตัวท็อปของเมืองทองโดยสโมสร Chapecoense ทีมชั้นนำในศึกเซเรบีลีกบราซิลบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัววินเรียนพ็อปแนวรุกตัวเก่งจากเมืองทองมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยทางวินเรียนพ็อปแนวรุกบราซิลวัย 18 ปีย้ายมาค้าแข้งไทยลีกครั้งแรกกับทางเมืองทองเมื่อฤดูกาล 2019 ก่อนจะยึดตัวหลักในถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียมทันในยุคของอเล็กซานเดอร์กามาและก็มาริโอยูลอฟสกี้หลังจบฤดูกาล 2021 วินเรียนพ็อปตัดสินใจแยกทางกับกิเลนพยองหลังหมดสัญญากับทีมก่อนที่ล่าสุดนั้นจะบินเปิดตัวนักเตะหน้าใหม่ กับ Chapecoense สโมสรในลีกบราซิเลโลเซเรบีหรือลีกรองของบราซิลนั่นเองเอาเป็นว่างานนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะฮะวินเรียนพ็อป เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เชื่อมั่นลูกทีมมาริโอเผยความพร้อมของขุนพลกิเลนมั่นใจสู้ทีมใหญ่ได้อย่างแน่นอนขุนซือกิเลนพยองเชื่อใจขุนพลของทีมสู้ทีมใหญ่ได้นะฮะพร้อมลั่นขอทำเพื่อแฟนบอลในครั้งนี้โดยกันที่ทางมาริโอยูลอฟสกี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีกเปิดใจถึงความพร้อมก่อนสู้ศึกในฤดูกาล 2022 โดยมาริโอยูลอฟสกี้ได้เผยได้ว่ารู้สึกโอเคครับเพราะในช่วง pre-season ที่ผ่านมานั้นเราทำผลงานได้ดีตอนนี้เราก็มีนักเตะใหม่เข้ามาทีมด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีปีนี้เป็นปีที่ต้องเรียนรู้หลายอย่างพร้อมกันทั้งตัวผมเองและก็นักเตะส่วนลายเส้นนั้นเป็นหน้าที่ของโค้ชที่ต้องมีมันยังไม่จบและไม่กี่เดือนก็ต้องกลับไปเรียนรู้ใหม่กันอีกครั้ง 4 ปีที่แล้วเราใส่เสื้อสไตล์แบบนี้แหละครับที่เราได้แชมป์และพอผ่านไปเมื่อผมกลับมาเป็นโค้ชทีมของเรากลับมาใช้เสื้อแบบนี้กันอีกครั้งคิดว่าปีนี้จะทำให้เต็มที่จะทำให้ทุกคนที่มาดูบอลได้มีความสุขไปด้วยกันจะทำให้ดีกว่าปีที่ผ่านมาผมไว้ใจนักเตะที่มีอยู่เพราะว่านักเตะหลายคนก็อยู่ที่นี่มานานหลายปีผมรู้สไตล์ของเขาคิดว่าสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างแน่นอนถ้าผมไม่เชื่อในพวกเขานะผมเองก็คงไม่ได้เป็นโค้ชที่นี่หรอกนะเพราะผมไว้ใจนักเตะและผมคิดว่าพวกเรานั้นสู้ได้ครับมาริโอคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ สำหรับทางเมืองทองนะฮะจะกลับมาลงสนามในศึกไทยลีกในฤดูกาล 2022 จะประเดิมนัดแรกพบกับทางราชบุรีมิตรผล FC ที่สนามมิตรผลสเตเดียมวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ แบรนดอนเปิดใจครั้งแรกหลังย้ายมาร่วมทีมรถม้ามรกต โดยมิดฟิลด์ชาวออสเตรเลียเผยอยากจะเล่นไทยลีกมาตลอดแล้วเมื่อโอกาสมาถึงจึงคว้าไว้เมื่อนางแบรนดอนเจมส์วิลสันกองกลางของลำปาง FC เผยความรู้สึกหลังย้ายไปร่วมทัพในโควต้าต่างชาติเพื่อสู้ศึกบริโวไทยลีกในฤดูกาล 2022 โดยแข้งวัยชาติปีรายนี้ได้เผยนะว่ามีความสุขมากที่ได้มาที่นี่มาไทยได้แค่ 3 วันแล้วตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้เริ่มต้นใหม่เป็นครั้งแรกที่จะได้เจอกับเพื่อนๆและก็โค้ชและรู้สึกยินดีที่ได้เจอกับทุกๆคนในครั้งนี้ ใช่ครับผมเคยเล่นอาชีพครั้งแรกกับทางเบิร์นลี่ตอนเป็นเยาวชนและก็ย้ายมาที่ออสเตรเลียได้ร่วมกับทีมมากมายได้ร่วมทีมในศึกลีกยุโรปด้วยทั้ง SJK และก็ทีมสแกนดิเนเวียแต่สำหรับในเอเชียเนี่ยเป็นครั้งแรกนะเป็นฤดูกาลแรกของผมเลยผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีครั้งใหญ่ครับลำปางในปีที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีมากจนขึ้นเป็นทีหนึ่งซึ่งเป็นลีกที่ดีผมอยากจะเล่นมาโดยตลอดอยู่แล้วเมื่อโอกาสมาถึงผมไม่ลังเลที่จะคว้าโอกาสนี้เอาไว้เป้าหมายสำหรับผมแน่นอนว่าต้องการชนะในทุกๆเกมอยู่แล้วผมเข้าใจว่าเป็นครั้งแรกที่ทีมได้มาเล่นบนไทยลีกเป้าหมายแรกจึงขอแค่ได้เล่นในลีกต่อไปแต่ด้วยศักยภาพของทีมผมคิดว่าประนั้นจะจบครึ่งบนของตารางคะแนนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันศึกไทยลีกในฤดูกาล 2022 นัดแรกของลำปาง FC จะพบกับทางหนองบัวพิช FC วันที่ 13 สิงหาคม เวลา 18:30 น.ณ สนามกีฬาจังหวัดลำปาง ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ